สีเฮสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรสีสุดโทแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทายอวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลตวน ขอให้บนสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างคิวพระไตรแก้วหุงเฮืองแล้วแน่คอน วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟ้านาคาเจ้าปราจาเริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งฟังนาคราชพระบาทไทยเงิน ดี